สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่500กันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มติดตามอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับผมพระเครื่องเครื่องรางนะครับของสะสมนะครับผมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจนะครับผมรับชมแล้วถูกใจรับชมแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับพี่ๆ @174oiptq นะครับผมเบอร์โทร090นะครับผม325 1096นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจนะครับดูให้สนใจนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่นะครับผมหมายเลขที่1นะครับผมตรงด้านบนนี้เรียงไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมใน EP นี้คือหมายเลขที่25ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่นะครับผมจดเป็นหมายเลของค์พระที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตนะครับผมดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับผมเริ่มกันที่หมายเลขที่1กันใน EP นี้กันเลยนะครับเริ่มมาที่รายการที่1นี้นะครับผมเปิดมาด้วยนะครับพี่ๆจะเป็นพระร่วงนะครับผมทั้งหมด2องค์แบบนี้เลยนะครับผมท่านใดที่ชอบไปแล้วนะครับจะได้รับพร้อมกันแบบนี้เลยนะครับผมแบ่งปันให้นะครับผมพระร่วงหลังรางปืนนะครับผม2องค์นี้นะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับจะเป็นเลี่ยมขดลวดแบบนี้เลยนะครับผมพระร่วงรางปืนนะครับพี่ๆดูกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับซูมกล้องนะครับผมให้ดูให้ชมกันนะครับผมหรือว่าลงกล้องให้ดูผิวกันนะครับ นี่นะครับผมพระร่วงกรุนะครับผมนี่นะครับ พระกรุนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดสนใจนะครับ หมายเลขไหนนะครับผมสนใจใน EP ไหนนะครับผมก็สามารถสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยนะครับผมกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับรูปภาพนะครับผมมีให้รับชมนะครับ ทุกรายการนะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆผิวสวยๆเดิมๆนะครับอันนี้เป็นองค์ที่1ในชุดนี้นะครับผม2องค์นะครับ700 บาทนะครับผม นี่นะครับผมนี่เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับผมจะมี2องค์เลยนะครับพี่ๆหรือว่าท่านใดนะครับสนใจนะครับผมอยากได้องค์ใดองค์หนึ่งก่อนแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับผมสามารถคอมเมนต์สามารถโทรนะครับสามารถสอบถามนะครับเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผม นี่นะครับ ดูกันได้เลยนะครับพี่ๆ พระร่วงนะครับผมหมายเลข1นะครับใน EP นี้นะครับผม เปิดให้ในราคานะครับผม700 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่2ใน EP นี้นะครับผมจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมหมายเลข2นะครับ400 บาทนะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดรายการที่2นี้นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับดูผิวกันชัดๆนะครับผม นี่นะครับ400 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ หลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆเป็นพิมพ์เตารีดนะครับผม ดูนะครับดูผิวกันได้นะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ นี่นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผม400 บาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมองค์ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลข3นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นหลังหนังสือนะครับปี05หลังหนังสือนะครับที่จะอยู่ในเลี่ยมปิดด้านหลังไว้แบบนี้นะครับ องค์นี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผม500 บาทนะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับผมหลังหนังสือปี05นะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นใบหูนะครับ ลองดูกันได้นะครับผม หากสนใจรายการไหนนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ ดูนะครับผมอยู่ในเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม500 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นที่2นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม300 บาทนะครับผมปี2511นะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับ เหรียญนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัด ประดู่ฉิมพลีนะครับพี่ๆนี่นะครับ พระครูวิริยกิตินะครับผม เป็นเนื้อทองแดงนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมรายการนี้นะครับ300 บาทนะครับพี่ๆ300 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับผมถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจนะครับผมหรือว่ายังดูรูปภาพไม่ชัดก็สามารถสอบถามเข้ามากันที่ช่องทางการติดต่อที่ผมได้ขึ้นไว้ให้เลยนะครับถัดมาครับผมหมายเลข5ปิดตาจัมโบ้2ปูโต๊ะนะครับผมเนื้ออันนี้เป็นเนื้อผงใบลานนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม650 บาทนะครับผม650 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับ ปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเป็นเนื้อผงใบลานนะครับพี่ๆดูนะครับ ฝังตะกรุดตรงด้านล่างนี้นะครับผม ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผม650 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรี เท่านั้นเลยนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับหรือว่าหลังยันสุกิติมานั่นเองนะครับพี่ๆนี่นะครับ พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมองค์นี้นะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่6นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ ดูกันได้นะครับผม500 บาทนะครับผมเปิดให้ในราคา500 บาทนะครับ สำหรับนะครับผมพระสมเด็จนะครับผมรายการหมายเลขที่6นะครับผมใน EP นี้นะครับ500 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม นี่ครับ ลองดูลองชมผิวกันดูได้นะครับพี่ๆสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับอยู่ในเลี่ยมสวยมากนะครับผมหมายเลข6นี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นพระผงนะครับหลวงปู่เผือกนะครับวัดกิ่งแก้วนะครับผมเป็นพิมพ์ซ่อนหานะครับพี่ๆองค์นี้300 บาทนะครับผม นี่นะครับ พิมพ์ซ่อนหานะครับผมหมายเลขนี้นะครับพระผงคุสะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ เปิดให้ในราคา300 บาทนะครับผม300 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ ลองดูกันได้นะครับพี่ๆผิวนะครับผมเดิมๆแบบนี้นะครับ รายการที่7นะครับผม300 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระหลวงพ่อปานนะครับผมพิมพ์ทรงหนุมานองค์นี้ก็300 บาทนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่8นะครับ300 บาทนะครับพี่ๆสำหรับพระหลวงพ่อปานนะครับผมพิมพ์ทรงหนุมานนะครับ หมายเลขที่8นะครับผมใน EP นี้นะครับ พ่อปานนะครับผมนี่นะครับ ลองดูกันได้นะครับผมสภาพผิวสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่9นะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นนะครับผมเหรียญพระครูยานวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงนั่นเองนะครับปี03นะครับผมองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคา300 บาทนะครับผม300 บาทนะครับผมสำหรับรายการที่9นี้นะครับผมเหรียญพระครูยานวิราชนะครับผมนี่นะครับ เป็นเนื้อรมดำนะครับพี่ๆทองแดงรมดำนะครับผม อายุ82 ปีนะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ นี่นะครับผม เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐนะครับ300 บาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม จะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลข10ครับเป็นเหรียญพุทธคุณซ้อนนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับผมหลวงพ่อทิมนะครับองค์นี้นะครับ400 บาทนะครับ ปี09นะครับพี่องค์นี้นะครับหมายเลข10นะครับ เหรียญพุทธคุณซ้อนนะครับ หลวงพ่อทวดหลวงพ่อทิมนะครับผม ลองดูกันได้นะครับพี่องค์นี้นะครับผม เปิดให้ในราคานะครับ400 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับผม400 บาทนะครับ สำหรับรายการที่10นะครับผมใน EP นี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระสมเด็จหมายเลข11นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผม400 บาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับพระสมเด็จหมายเลข11นี้นะครับผม ดูนะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมดูนะครับ พระสมเด็จนะครับผม อยู่ในเลี่ยมนะครับผม นี่นะครับลองดูกันได้ครับผมถ้าหากถูกใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับองค์นี้ก็ผิวเก่าๆนิดนึงนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นพระผงนะครับ อันนี้นะครับผมเป็นหลวงปู่ดู่วัดสระแกนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ300 บาทนะครับผมสำหรับพระผงหลวงปู่ดู่หมายเลขที่12นะครับผม300 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมผิวองค์นี้กันดูได้นะครับผม300 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขที่12ใน EP นี้นะครับพี่ๆสวยมากนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมด้านหลังนะครับ พระผงหลวงปู่ดู่นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระนางพญานะครับผมกรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมรายการนี้ก็400 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการที่13นะครับผมใน EP นี้นะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับพระนางพญานะครับผม พิมพ์เข่าโค้งนะครับพี่ๆลองดูกันได้นะครับพี่ๆ400 บาทนะครับ พร้อมเรียมแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการที่13นะครับผมใน EP นี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระปิดตานะครับผมมี2พิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์เศียรตัดกับเศียรแหลมนะครับพี่ๆของหลวงพ่อแก้วนะครับนี่นะครับ ด้านหลังนะครับผมจะ เจ้าของเดิมแกจะบอกว่าเป็นคล้ายๆสะดือนะครับพี่ๆเขาจะเรียกกันแบบนี้นะครับผมถ้าหากว่าหลังยุบก็จะเรียกว่ามีสะดือนะครับสำหรับ2รายการนี้นะครับผมหมายเลข14นะครับเปิดให้ในราคา500 บาทนะครับเดี๋ยวผม ลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมวันนี้เป็นองค์แรกนะครับ ปิดตาพ่อแก้วนะครับผมเป็นเนื้อโลหะนะครับ นี่นะครับผมวันนี้องค์แรกนะครับผม2องค์500 บาทนะครับผม ถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกองค์นึงนะครับวันนี้เป็นเศียรแหลมนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมผิวกันดูได้นะครับพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมวันนี้เป็นเศียรแหลมเมื่อกี้เป็นเศียรตัดนะครับ2องค์500 บาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นลูกอมนะครับพี่ๆหลวงปู่หมุนนะครับผมนี่นะครับมี ปั๊มลงไปในนี้แบบนี้เลยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นหลวงปู่ศุกร์นะครับพี่ๆขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นลูกอม2รายการแบบนี้นะครับคู่นี้นะครับ400 บาทนะครับผมเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูที่ รายการแรกกันก่อนเลยนะครับผมวันนี้จะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเลี่ยมถักรวดนะครับ ลูกอมนะครับผมหลวงปู่ศุกร์นะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผม นี่นะครับสภาพผิวนะครับผมดูกันได้ครับผม2รายการ400 บาทนะครับพี่ๆให้พิเศษเลยนะครับผมเฉพาะ EP นี้เท่านั้นเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นอีกลูกนึงนะครับผมที่ผมได้มาด้วยนะครับเปิดให้คู่กันเลยนะครับผม นี่นะครับ เป็นหลวงปู่ศุกร์เหมือนกันนะครับพี่ นี่นะครับผม หมายเลขนี้นะครับ ลองดูกันได้นะครับผม2รายการนะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม400 บาทนะครับผมสำหรับลูกอมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระผงของขวัญนะครับผมหมายเลขที่16นะครับคู่นี้นะครับ500 บาทนะครับผมสำหรับ พระผงของขวัญหมายเลขที่16นะครับ500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม รายการนี้นะครับ นี่นะครับผมขออนุญาตนะครับลงกล้องให้ดูให้ชมกันนะครับอันนี้เป็นองค์แรกนะครับผม ท่านได้เช่าไปแล้วราคานี้จะได้2องค์เลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับสำหรับ พระผงของขวัญนะครับถัดมานะครับผมก็จะเป็นหมายเลขที่16อีกองค์หนึ่งนะครับผมที่ผมได้แบ่งปันให้คู่กันเลยนะครับผมสำหรับ พระผงของขวัญอีกรายการหนึ่งนะครับพี่ๆนี่นะครับผมหมายเลข16นี้นะครับ ลองดูกันได้นะครับผมองค์นี้นะครับ พระผงของขวัญนะครับผมหลวงพ่อสดนะครับ2องค์500 บาทนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่17แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระขุนแผนนะครับ นี่นะครับกับพระคงนะครับพี่ๆ2รายการนี้400 บาทนะครับผมอยู่ในเลี่ยมถักลวดเก่านะครับ หมายเลข17นะครับผมเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูที่พระขุนแผนองค์แรกกันดูก่อนนะครับผม นี่นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับผมอยู่ในเลี่ยมถักลวดเก่าๆนะครับผมมีสนิมแบบนี้เลยนะครับ ตามการเก็บนะครับพี่ๆนี่นะครับผม เป็นพระขุนแผนเนื้อดินนะครับผม รายการที่17นะครับ2องค์400 บาทเท่านั้นนะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมก็จะเป็นพระคงนะครับพี่อยู่ในเลี่ยมถักลวดเหมือนกันนะครับผม เปิดแบ่งปันให้คู่กันนะครับผม นี่นะครับ หรือว่าท่านใดอยากได้รายการใดรายการหนึ่งก็พูดคุยกันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สำหรับหมายเลข17นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลข18นะครับพี่ๆจะเป็นเครื่องรางนะครับอันนี้เป็นสิงห์นะครับผมกับ เขี้ยวเสือนะครับผม2รายการนี้500 บาทนะครับผมลงกล้องให้ดูที่สิงห์กันก่อนนะครับผมนี่นะครับ2รายการ500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ ดูนะครับผมเป็นสิงห์นะครับสิงห์นะครับผม3ขวัญนะครับ แล้วก็เขี้ยวเสืออีกรายการหนึ่งนะครับผม500 บาทนี้จะได้2รายการด้วยกันเลยนะครับผม นี่นะครับ ถัดมานะครับผมก็เป็นเขี้ยวเสือนะครับพี่ๆนี่นะครับผม หลวงพ่อปานนะครับผมนี่น่าจะเป็นหลวงพ่อปานนะครับ อยู่ในเลี่ยมกระเช้าแบบนี้นะครับผมเป็นเสืออ้าปากนะครับ รายการนี้นะครับผมหมายเลขที่18นะครับผมใน EP นี้นะครับ 2รายการ500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นรายการที่19แล้วนะครับพี่ๆเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับองค์นี้300 บาทนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมพระพุทธชินราชหมายเลข19นะครับผม300 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูกันได้นะครับผิวนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมพระ เหรียญนะครับพระพุทธชินราชนะครับ ด้านหลังนะครับผม นี่นะครับ สวยมากนะครับพี่ๆ300 บาทนะครับถัดมาครับหมายเลข20ครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับองค์นี้450 บาทนะครับผม450 บาทนะครับพี่ๆสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงนะครับผม พร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการที่20นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่21นะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นนะครับผม พระซุ้มกอกับพระนางพญานะครับพี่ๆ2องค์นี้นะครับผมให้ในราคานะครับ550นะครับผมสำหรับพระซุ้มกอแล้วก็พระนางพญานะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูที่พระซุ้มกอองค์แรกกันก่อนนะครับผม นี่นะครับ ซุ้มกอนะครับผมกรุกำแพงเพชรนะครับพี่ๆนี่นะครับหมายเลขที่21นะครับผมด้านหลังนะครับ สามารถสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผม ถัดมานะครับผมก็จะเป็นพระนางพญานะครับผมที่แบ่งปันให้คู่กันนะครับ คู่นี้550 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมเป็นพระนางพญานะครับอยู่ในเลี่ยมจับขอบแบบนี้นะครับ สวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ หมายเลข21นะครับผมคู่นี้550นะครับถัดมานะครับหมายเลข22ครับพี่ๆรายการนี้เป็นพระ ชินราชอินโดจีนนะครับขออภัยด้วยนะครับผมเป็นชินราชใบเสมานะครับผมนี่นะครับฐานสูงนะครับ องค์นี้นะครับผม ให้ในราคา300 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระพุทธชินราชนะครับผมพิมพ์ฐานสูงนะครับ300 บาทนะครับผม รายการที่22นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลข23นะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับผมหลังหนังสือนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับให้ในราคานะครับผม400 บาทนะครับ จะอยู่ในเลี่ยมนะครับผมแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม เป็นเลี่ยมกันน้ำนะครับผม ก่อนหน้านี้ผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของเดิมแกนำเอาไปใส่กรอบแล้วก็ได้ถอดออกไปหรือเปล่านะครับพี่ๆแต่ผมได้มาสภาพแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับ ปู่ทวดนะครับผมพิมพ์ตัวทอนะครับหลังหนังสือนะครับผมดูนะครับอันนี้เป็นผิวด้านหลังนะครับ องค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ400 บาทนะครับพี่ๆ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่24นะครับผมรายการหมายเลขสุดท้ายขออภัยด้วยนะครับผมรองสุดท้ายนะครับพี่ๆเป็นพระสมเด็จนะครับผมองค์นี้นะครับ450 บาทนะครับผมหมายเลขที่24นะครับผม450 บาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับนะครับผมพระสมเด็จนะครับ รายการที่24นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผม450 บาทนะครับผมรายการที่24นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่25นะครับเป็นเหรียญพาหุรมานะครับพี่ขออนุญาตนะครับผมเป็นเนื้อนะครับผมอันนี้เป็นเนื้อฝาบาทนะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม500 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมพาหุรมานะครับพี่องค์นี้มีตำหนินิดนึงนะครับผม ดูนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหนุมานนะครับผมพาหุรมานนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ นี่นะครับผมดูนะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับพี่ๆ ผิวนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม เปิดให้ในราคานะครับผม500 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจดูแล้วสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับได้ที่ LINE @174oiptq นะครับเบอร์โทรนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผมก็คือเบอร์ 090-325-1096 นะครับสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ